3คำห้ามพูดถ้าคุณอยากได้ทุกสิ่งที่ต้องการนะคำแรกก็คือคำว่าเหนื่อย เวลาที่คุณพูดคำว่าเหนื่อยเนี่ย คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกท้อ คุณรู้สึกหมดแรง คุณรู้สึกไม่มีแรง ไม่มีกำลังใจกำลังกายที่จะไปทำอะไรต่อเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำว่าเหนื่อย ให้คุณตัดออกจากพจนานุกรมของชีวิตคุณไปได้เลยนะคะ ส่วนคำที่2ก็คือคำว่ายาก เวลาที่คุณพูดคำว่ายากออกมาเนี่ย สมองของคุณมันจะ หาเหตุผล หาสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะมาสนับสนุนในสิ่งที่คุณพูดทันทีเลย เช่น คุณอาจจะเริ่มมีความคิดว่า เฮ้ย มันไม่เคยมีใครทำได้เลย เฮ้ย ฉันไม่ได้มีความสามารถหรือฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ฉันคงทำไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นคุณห้ามใช้คำนี้ คำที่3ก็คือคำว่ากังวล คุณรู้ไหมว่าความวิตกกังวลเนี่ยเป็นการที่คุณ เอาเวลาในปัจจุบันของคุณอะไปคิดถึงเรื่องราวในอนาคตที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นไหม แต่คุณเอาจิตของคุณไปผูกไว้แล้วไปสร้างจินตนาการภาพไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามันจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องไม่ดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วคุณก็ ไปเครียดหรือว่าไปกลัวว่ามันจะเป็นหรือมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ความวิตกกังวลเนี่ย มันเป็นตัวที่ใช้เวลาปัจจุบันของคุณไปแบบไร้ ประสิทธิภาพมากๆ ดังนั้น คุณจะต้องตัด คำนี้ออกจากชีวิตของคุณ จริงๆแล้วมันมีคำพลังงานลบอีกมากมายนะคะ ที่คุณไม่ควรจะหันตาไปแลมัน ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ phesatnokkala สอนวิชาสัจธรรม สวัสดีค่ะ